คุณเรืองฤทธิ์พูดถูกครับการปลูกกระถินเทพาเนี่ยมันก็ยังได้เห็ดขมด้วยนะครับซึ่งเห็ดขมเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเกิดในป่ากระถินเทพาป่ากระถินนรงค์แล้วก็ป่ายูคาลิปตัสด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมแปลกใจนะครับเพราะว่ามีพี่สาวท่านหนึ่งโทรมาหาผมนะครับถามว่า เห็ดขมออกหรือยังนะครับเห็ดขมในป่ากระถินเทพาของทิดวันเนี่ยออกหรือยังแล้วก็เก็บค่าเข้าเก็บเห็ดเท่าไหร่นะครับแกจะมาเก็บเห็ดผมก็อ่ะ เก็บเห็ด ทำไมล่ะครับพี่พี่จะเก็บไปขายเลยครับเขาบอกว่าไม่ใช่เขาอ่ะ จะมาเก็บเขาชอบมันสนุกนะครับแถวบ้านเนี่ยเขาจะมีป่ายูคาที่เปิดให้เก็บเห็ดขมแล้วก็มีตะกร้าน้อยๆให้เก็บค่าเก็บนะครับผมก็เลยถามว่าเอาแล้วถ้าไม่เอาไปขายเอาไปกินใช่ไหมเขาบอกว่าก็กินบ้างเอาไปแจกญาติๆบ้างก็คือถ้าจะซื้อกินเนี่ยซื้อแถวบ้านก็ได้นะครับแต่เขาชอบความสนุกในการที่จะมาหาเก็บเห็ดนะครับนั่นนั่นมีคนแบบนี้ด้วยและมันมีคนที่จ่ายเงินเพื่อความสนุกเพื่อความเพลิดเพลินตรงนี้ด้วยพี่เพราะฉะนั้นกระถินเทพาของเราอ่ะ มันมีเห็ดแบบนี้แต่ของทิดวันห้าปีแล้วยังไม่มีนะครับ <laughs> ห้าปีแล้วเห็ดขมยังไม่เกิดอาจจะเป็นเพราะว่า ในสวนของทิดวันเนี่ย มันเป็นที่ที่เคยปลูกอ้อยปลูกมันมาเป็นเวลานานมากมีทั้งยาฆ่าหญ้าอะไรสะสมเยอะแยะมันก็เลยยังไม่มานะครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยผมเอาเห็ดขมมาหว่านแล้วนะครับเอาดอกแก่ๆขย้ำขย้ำใส่กากน้ำตาลแล้วก็มาราดแล้วเดี๋ยวก็คงมีนะครับเดี๋ยวก็คงมีแต่ก็ยังนานเกินไปเนาะอยากให้คนอื่นเขามาเก็บเห็ดบ้าง ข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่คนปลูกถิ่นเทพาต้องรู้แล้วก็มันดีมากนะครับ ฝากกดติดตามทิดวันเกษตรด้วยนะครับกับข้อมูลของกฐินเทพาสวัสดีครับ